รัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมา มีการระบุไว้ว่าคนไทยทุกคนจะต้องได้เรียนฟรีอย่างน้อย 12 ปี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว แล้วในปี 2559 ก็มีประกาศคสช.ออกมา ให้ขยายเวลาที่จะได้เรียนฟรีจาก 12 ปีเป็น 15 ปี หรือเอาง่ายๆก็คือตั้งแต่อนุบาลจนถึงจบม.6 หรือปวช. 3 แต่ว่าเนี้ยสำหรับโรงเรียนรัฐอย่างเดียวนะ คนที่อยากเรียนเอกชนอันนั้นก็ต้องจ่ายกันเอง เรียนฟรีเป็นเรื่องที่ดี การศึกษาแทบจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาบุคลากรในประเทศแล้วการให้การศึกษากับคนทุกคนในสังคมอย่างเป็นธรรมแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็เพิ่มโอกาสให้คนทุกกลุ่มในสังคมเข้าถึงชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่ว่าเราอยู่ในประเทศไทย มันไม่เคยมีอะไรเป็นอย่างที่คิด เราว่าหลายคนคงตั้งคำถามขึ้นมาตั้งแต่ต้นวิดีโอแล้วแหละว่าประเทศเราเนี่ยมันเรียนฟรีจริงๆเหรอ มันไม่ใช่ว่ายังไงคุณก็ต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ให้โรงเรียนเป็นปกติ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างค่าเทอมเท่าไหร่หรอ โดยชื่อที่เรามักจะได้ยินกันเสมอๆก็คือเงินบำรุงการศึกษา ซึ่งออกตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการว่าให้เก็บได้ตั้งแต่ปี 2554 เงินบำรุงการศึกษาทางการก็ได้ให้นิยามไว้ว่า คือเงินที่ต้องจ่ายให้โรงเรียนเพื่อจัดการเรียนการสอนที่นอกเหนือไปจากการเรียนที่เป็นขั้นพื้นฐาน ถ้าจะให้เห็นภาพก็เช่นพวกหลักสูตรวิชาพิเศษ หลักสูตรภาษาอังกฤษ หรือ EP ที่ต้องจ้างครูต่างชาติ ดังนั้นค่าใช้จ่ายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียน ค่าหนังสือ ค่าห้องสมุด ห้องพยาบาล ค่าอุปกรณ์กีฬา หรือว่าแม้แต่ค่าทัศนศึกษาปีละ1ครั้งเนี่ย ผู้ปกครองไม่ควรต้องเสียค่าใช้จ่าย ยังไงก็ตามในความเป็นจริงโรงเรียนหลายแห่งก็เก็บเงินบำรุงการศึกษาอยู่ดี แม้จะไม่ได้มีการจัดหลักสูตรพิเศษอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา บางทีก็เก็บทีละ2 หรือ 3,000 บาทต่อเทอม ผู้ปกครองที่ไม่รู้ว่าจริงๆโรงเรียนเก็บไม่ได้ ก็จ่ายไปด้วยความสมัครใจ เพราะนึกว่าเป็นค่าเล่าเรียน ประเด็นคือถ้าผู้ปกครองไม่ยอมจ่ายเงินบำรุงการศึกษา เรื่องมันอาจจะบานได้ แล้วก็กระทบไปถึงตัวนักเรียนด้วย เช่นในบางกรณีโรงเรียนจะปฏิบัติกับนักเรียนที่ผู้ปกครองไม่ยอมจ่าย แต่คนที่จ่าย แล้วก็เคยมีไปถึงขั้นไม่ยอมให้เรียนจบถ้าไม่จ่ายด้วย ปัจจุบันก็มีผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งไปฟ้องร้องกระทรวงศึกษาธิการให้คืนเงินบำรุงการศึกษาที่เคยจ่ายไปแล้วมา เนื่องจากโรงเรียนไม่ได้จัดให้มีการเรียนหลักสูตรพิเศษแม้จะจ่ายเงินไปแล้ว เลยทำให้การเก็บเงินในส่วนนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเรื่องเงินบำรุงการศึกษาอาจจะลึกไปกว่าเรื่องที่โรงเรียนเก็บไปแล้วไม่ยอมจัดหลักสูตรซะอีก เพราะว่าประกาศเรื่องเงินบำรุงการศึกษาตอนปี 2554 ที่เราบอกไปในทางกฎหมายมันไม่ควรจะเก็บได้ตั้งแต่แรกแล้ว ในปี 2551 ตอนนั้นได้มีคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาออกมาประมาณว่าการศึกษาที่อยู่นอกหลักสูตรไม่ใช่หน้าที่ของรัฐที่ต้องจ่าย ดังนั้นโรงเรียนอาจเรียกเก็บเงินได้ ซึ่งคำวินิจฉัยนะก็มีคำถามอยู่มาก อะไรคือคำว่าอาจจะสรุปต้องหรือว่าไม่ต้อง แล้วโรงเรียนรัฐใช้อำนาจทางกฎหมายตัวไหนไปเรียกเก็บเงิน หน่วยงานอย่างสรรพากรเขาต้องมีกฎหมายรองรับกันทั้งนั้น ถึงจะมีอำนาจเก็บเงินประชาชนได้ แล้วที่สำคัญคือคำวินิจฉัยเนี้ยอาจจะขัดรัฐธรรมนูญด้วย เพราะว่าในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า ประชาชนไทยทุกคนต้องได้รับการศึกษาฟรี ไม่ได้มีบอกไว้ว่าต้องเป็นการศึกษาหลักสูตรนี้หลักสูตรนั้น แต่ว่ามันควรจะฟรีทั้งหมด หลังจากนั้นกระทรวงศึกษาก็ได้ออกประกาศมาหลายฉบับ แต่ว่าอันที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันคือประกาศเรื่องเงินบำรุงการศึกษาปี 2554 โดยยึดหลักคำวินิจฉัยที่บอกไป แต่มันก็ยังมีประเด็นอีก คือประกาศกระทรวงจะมีผลบังคับใช้ได้ มันก็ต้องเอาไปประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาก่อน แต่ว่าประกาศฉบับนี้ก็ไม่เคยถูกประกาศเลย ซึ่งก็หมายความว่าจะมีผลบังคับใช้ไม่ได้ เรื่องก็ไม่ได้จบแค่นี้ด้วย จำตอนที่เราบอกว่าโรงเรียนมักจะเก็บเงินทีละ 2-3 พันบาทได้ปะ ตัวเลขเนี้ยมาจากประกาศของกรมบัญชีกลาง เรื่องประเภทและอัตราเงินบำรุงการศึกษา เพราะว่าเขาอยากให้โรงเรียนที่เก็บเงินตามประกาศปี 2554 มีระบบระเบียบ สรุปว่าเรามีประกาศของกรมบัญชีกลางที่ยึดตามประกาศกระทรวงศึกษาที่ไม่มีผลบังคับใช้ในทางกฎหมาย ที่ยึดตามคำวินิจฉัยคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ไม่มีกฎหมายรองรับ แล้วก็อาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดที่เราไล่เรียงมาคืออยากให้เห็นว่าที่ประเทศไทยเรียนฟรีไม่จริงเพราะว่ามันมีช่องทางกฎหมายที่ทำให้โรงเรียนสามารถเก็บเงินได้อยู่ ยังไงก็ตามเราไม่ควรโทษโรงเรียนว่าโลภหรือว่าอยากหาเงิน บางโรงเรียนก็ขาดแคลนทรัพยากรจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินบำรุงการศึกษาก้อนเนี้ย การเรียนการสอนแค่แบบพื้นฐานก็อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว โรงเรียนที่ต้องอาศัยเงินสนับสนุนก็มักจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ที่สอนนักเรียนยากจน ซึ่งจริงๆปัญหาโรงเรียนเงินไม่พอ รัฐต้องเป็นคนเข้ามาจัดสรรทรัพยากรให้โรงเรียนมีพอต่างหาก เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ากฎต่างๆที่มีอยู่มันไปเพิ่มความเหลื่อมล้ำด้วยซ้ำ ผู้ปกครองมีฐานะไม่เหมือนกัน เงิน 2-3 พันสำหรับบางครอบครัวก็คงจ่ายไหว แต่ว่าสำหรับบางครอบครัวมันคือเงินมหาศาล เราคิดว่าประกาศเรื่องเงินบำรุงการศึกษาควรยกเลิกไปเถอะ มันไม่ได้ทำให้เกิดความเท่าเทียมในประเทศ มันเป็นการเอาเปรียบประชาชน ที่สำคัญมันไม่มีกฎหมายรองรับ และขัดกับรัฐธรรมนูญ เราควรหันไปโฟกัสเรื่องการแบ่งทรัพยากรทางการศึกษาให้เพียงพอ และเท่าเทียมดีกว่า เอาล่ะ ก่อนจากกัน ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเสนอร่างกฎหมายการศึกษาใหม่ที่จะมาแทนของเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2542 คือใช้มามากกว่า 26 ปี ร่างใหม่ก็มีหลายฉบับทั้งจากกระทรวงศึกษาธิการ พรรคการเมือง ซึ่งแต่ละฉบับก็พูดถึงเรื่องเรียนฟรีกันทั้งนั้น เราเลยอยากชวนทุกคนช่วยกันจับตาดูว่ากฎหมายฉบับใหม่จะออกมาเป็นยังไง แล้วที่สำคัญคืออยากให้เรื่องเรียนฟรีเขียนชัดเจนไปเลยว่าฟรีแค่ค่าเทอมหรือว่ารวมค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย เช่นหนังสือ เครื่องแบบ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ